ในระหว่างรอไฟ ติดขึ้นมาอีกรอบนี่ผมได้ยินเสียงอยู่ใน เขาลูกนู้นในป่ายาง เมื่อกี้เหมือน เหมือนมีอะไรบินพัด ลัดผ่านตรงนี้นะครับผมไว้สิ ว่า จะเกิดเหตุการณ์อะไรหรือไม่ครับ ท่านผู้ชมได้ยินหมาหอนไหมครับ เสียงสุนัขจิ้งจอกไหมครับ ผมว่าเสียงสุนัขจิ้งจอกครับ ไม่น่าเชื่อนะครับว่า มีเสียงสุนัขจิ้งจอกอยู่ตรงนั้น นี่ก็บรรยากาศ ดึกดื่นเที่ยงคืน เย็นสันหลังนะครับ ท้องฟ้าถือว่าโปร่ง เดี๋ยวเราจะได้ กลับไป พักผ่อนหย่อนใจกันครับผม เฮ้ย ผมว่าผม จุดตะเกียงไว้ดวงเดียวนะครับแต่ทำไมมัน มีดวงไฟแปลกๆอยู่ตรงนั้นตรงไก่ผม เดี๋ยวเข้าไปดูกันครับผม เฮ้ย มันเร็ว ใส่คาดหัว สำหรับคืนนี้ผมคงจะต้องใช้แสงตะเกียงนะครับเป็นเพื่อน เนื่องจากว่า แสงตะเกียงจะได้ความคลาสสิกครับ สำหรับคนที่ชื่นชอบ นี่คือไก่ที่ผมได้ เตรียมมาสำหรับ ทดสอบว่า ผีกระสือ มีจริงหรือไม่ครับขนาด สองโลสามขีด ตอนนี้ก็มีเขาเจาะเดือยออก สภาพไก่ก็ ยังปกติดีนะครับ ผมจะแขวน ไว้ตรงนู้นแหละครับ ตรงขื่อตรงนั้น ก่อนนอนว่าคืนนี้ ทดสอบเฉยๆนะครับไม่ได้มาลบ ลบหลู่สถานที่ครับเพื่อจะให้รู้ว่า เอฟ ซี บอกผมว่า ทดลองเอาไก่ดิบมาสิ คืนนี้จะมียังไงเกิดขึ้นไหมครับ โอ้หนัก สองโล สองสามขีดครับ นี่เลยครับผมผมจะใช้วิธี แขวนไก่ไว้ ล่อดูนะครับว่า ตอนที่ผมนอน ไก่ยังมีชิ้นส่วนที่ ครบอยู่หรือไม่ครับ คอยังดี ไม่มีการเจาะไม่มีการฉีกครับ ตอนนี้ ไฟที่เราก่อไว้ก็ลุกให้ความอบอุ่นดีอย่างมากๆครับจะสังเกตเห็นว่า ทั้งที่อากาศหนาวแต่ลมนะครับดูเปลวไฟ จากเตาชีวมวลผมครับผม ได้ความคลาสสิกจาก ตะเกียงโคแมน กับกระต๊อบในไร่กระต๊อบห้างนาก็ว่ากันได้ครับผม นี่คือ วิถีชนบท ที่ คนที่อยู่ต่างประเทศผมว่าน่าจะ คิดถึงบ้านครับ คิดถึงตอนที่ เป็นเด็ก เคยไปไร่ไปนานะครับ ต้นมะขามยักษ์ แต่ก็ แก่หมดแล้วครับต้นมะขามนี่ก็ ตอนนี้เราก็ไปเตรียม ตัวทำอาหารของเราครับผมไฟลุก ดีเหลือเกินครับ ทำให้รู้สึกว่า แสงสว่างใน กระท่อมแห่งนี้ สว่างจ้าเหมือนอยู่บ้านเราครับ ถ้าเป็นหน้านั้นก็พวกเรียกว่าแมงกินูน ใครเคยกินแมงกินูนที่อยู่ตรงต้นมะขามบ้างครับผมลองเม้นมานะครับที่ เพราะว่าคนอีสาน ทุกคนน่าจะเคยนะครับผมก็ตอนเด็กๆก็ ไปเขย่าต้นมะขามนี่นะครับแล้วก็มี ตะเกียงแล้วก็ปูเสื่อก็ให้มันร่วง แล้วก็เอาไปคั่วกินใส่เกลือโอ้เสียงนกนะครับ เดี๋ยวไปเตรียมกับข้าวกันครับ ในระหว่างรอไฟ ติดขึ้นมาอีกรอบนี่ผมได้ยินเสียงอยู่ใน เขาลูกนู้นในป่ายางครับจะมีป่ายาง แต่ว่าตรงที่เราอยู่นี่ก็น่าจะปลอดภัยเนื่องจากว่า เป็นที่โล่งครับ มีขอนไม้ ตอไม้ ที่ตายแล้ว ถ้าผมไม่พูดท่านผู้ชมน่าจะได้ยินเสียง จิ้งหรีดนะครับผมเฮ้ย เมื่อกี้เหมือน เหมือนมีอะไรบินพัด ลัดผ่านตรงนี้นะครับผม ไก่ผมก็ยัง สำรวจอยู่ปกตินะครับ อย่างที่ เอฟ ซี บอกว่าคือ ทดลองนำไก่สด มาแขวนไว้สิ ว่า จะเกิดเหตุการณ์อะไรหรือไม่ครับ ท่านผู้ชมได้ยินไหมครับ นกทำไมมันเสียงเหมือนคน ตุ๊ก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  บางทีการมาอยู่แบบนี้มันทำให้เรารู้สึก หลอนได้เช่นกันนะครับ ท่านผู้ชมได้ยินหมาหอนไหมครับ เสียงสุนัขจิ้งจอกไหมครับ ผมว่าเสียงสุนัขจิ้งจอกครับ ไม่น่าเชื่อนะครับว่า มีเสียงสุนัขจิ้งจอกอยู่ตรงนั้น หูผมได้ยินนะครับแต่ว่ามันได้ยินเข้ากล้องหรือไม่ครับ นี่เลยครับ ตอนนี้ยัง สภาพปกติเนื้อตึงนะครับ เป็นการยั่ว น้ำลายยั่ว อะไรหลายๆอย่างครับ เดี๋ยวจะได้พักผ่อนครับผมเดี๋ยวก็ มันจะดึกดื่นไปกว่านี้แล้วครับ บริเวณโดยรอบก็ ปลอดภัยครับ นี่ก็บรรยากาศ ดึกดื่นเที่ยงคืน เย็นสันหลังนะครับ ท้องฟ้าถือว่าโปร่ง เดี๋ยวเราจะได้ กลับไป พักผ่อนหย่อนใจกันครับผม เฮ้ย ผมว่าผม จุดตะเกียงไว้ดวงเดียวนะครับแต่ทำไมมัน มีดวงไฟแปลกๆอยู่ตรงนั้นตรงไก่ผม เดี๋ยวเข้าไปดูกันครับผม เฮ้ย มันเร็ว ใส่คาดหัว มาจากตรงนี้ครับ คือมันมาปีน ดวงไฟเมื่อกี้นี่ จะอยู่บริเวณจุดนี้ ลอยนิ่งๆนิ่งๆนิ่งๆโยกไปโยกมาโยกไปโยกมาครับ เห็นไหมครับว่า บางครั้งเขาเราบอกว่า ไม่ให้มาลองดีเลยสักอย่างผมก็ ขออภัยเจ้าที่เจ้าทางนะครับผมไม่ได้มาลองดีอะไร เพียงแต่ว่ามันเห็น แสงไฟลอยมาผมก็ จุดตะเกียงอยู่ดวงเดียวครับ เมื่อกี้นี่ผมได้ยินอยู่จุดนั้น เดี๋ยวไปดูแต่บนไฟคาดหัวก่อนครับ ดูยาวๆไปด้วยกัน สำรวจ ด้านหลังนี่ก็ปกติครับ นี่ ตรงคอนี่เริ่ม ฉีก นี่ครับ เป็นร่องๆตอนที่พวกมามันไม่ได้เป็นแบบนี้นะครับเนี่ย ตรงไส้นี้ เขาบอกว่า พวกกระสือจะชอบกินพวก ไส้พวกของคาวพวกปลาพวกลกเด็ก เวลาคนคลอดนะครับสมัยเด็กผมก็ เคย คนเฒ่าคนแก่เดี๋ยวเล่าให้ผมฟังก็คือเรื่อง กระสือ เวลาคนคลอดนะครับคลอดลูก เขาให้เอาหนามไผ่ มาไว้ด้านล่าง นะครับเพื่อที่จะ เวลากระสือมาจะให้ไส้เขาเกี่ยว นี่ครับบางที ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่นะครับ บางครั้งสิ่งที่ อยู่เหนือธรรมชาติ ก็อยู่กับเราเพียงแต่เรามองไม่เห็นอาจจะ จิต จิตสื่อต่างกัน บางคนจิต หากันได้ครับ ครับสำหรับคืนนี้ก็ผมรู้สึก แปลกๆยังไงชอบคนครับก็เลยทำให้ผมต้อง เดินวน แทบจะ นั่งไม่ติดครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวก็ทำใจดีสู้เสือไว้ครับ ข่มตาหลับก็น่าจะ หลับลงได้ครับผม